ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 19 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าฮุนเซนสูญเสียหนัก ล่าสุดมีรายงานออกมาครับเร่งเกณฑ์ทหารกว่า 3,000 นาย เพื่อที่จะเข้ามาประจำการอุดช่องว่างหลังจากที่สูญเสียกำลังพลไป พร้อมกับเนิน350ตอนนี้ยังดุเดือดสนั่นหวั่นไหวครับเราก็กำลังรุกประชิดฐานที่มั่นเขมรแต่เขมรก็ยังมีการต้านหนัก ไม่ว่าจะเป็นระเบิดมือปืนเล็กที่ต้องบอกว่าปะทะเดือดกันถึง 13 จุดเฉพาะพื้นที่แนวชายแดนกองทัพภาคที่ 2 แต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับที่มีสั่งการเฝ้าระวังแท่นขุดเจาะน้ำมันหลังจากพบโดรนปริศนาของเขมรนั้นตรวจการอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้กับอ่าวไทยของเรา โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงบ้างติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันก่อนครับโดยเฉพาะพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 นั้นที่มีออกมารายงานอย่างเป็นทางการแล้วหลักๆส่วนใหญ่ที่ปะทะกันหนักหน่วงครับก็เป็น2จังหวัดจังหวัดแรกเนี่ยเป็นศรีสะเกษครับจังหวัดที่2ก็จังหวัดสุรินทร์ที่ปะทะกันหนักมากในหลายพื้นที่เขมรก็พยายามจ้องจะยึดให้ได้นะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ศรีสะเกษกันก่อนนะครับพื้นที่สำคัญเลยก็มีพื้นที่โดนตวนซำแต่สัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าที่ฝ่ายกัมพูชาครับใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยและก็ปืนใหญ่ยิงใส่เราเป็นห่วงๆแล้วฝ่ายเราก็มีการตอบโต้ด้วยปืนเล็กไปแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ต่อต้านปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาแล้วเราก็ยังมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดครับบริเวณยอดเขาเปียสะแบกเนื่องจากคาดว่าเป็นที่ตั้งโรงเก็บจรวดหลายลำกล้องของเขมรอย่าง BM21 อันนี้เฉพาะ 5 พื้นที่แรกเท่านั้นนะครับโดนตวนซัมเตสัตตโสมพนมประสิทธิโสและก็ช่องตาเท่าก็ยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ผามออีแดงและก็ห้วยตามาเรียสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้ปืนเล็กยาวครับบวกกับเครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดรนทิ้งระเบิดและก็โดน FPV หรือว่าโดรนติดหัวรบพุ่งโจมตีฝ่ายไทยเราแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็มีการตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายนะครับและก็ปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่องจุดนี้แหละครับผาโมยแดงกับห้วยตามาเรียเขมรพยายามจะขึ้นมาแนวหน้าผาให้ได้แต่ว่าเราเนี่ยยืนตรงขอบหน้าผาเอาไว้อยู่นะครับคือก็ต้านหนักเหมือนกันแหละกับการที่ไม่ให้เขมรนะครับระดมยิงใส่เราที่แน่ๆเนี่ยเหมือนเรื่องราวเกี่ยวกับ BM21 ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่กับสถานการณ์ตอนนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่หนักหน่วงไม่แพ้กันก็คือพื้นที่มูมะเขือพื้นที่ช่องโดนเอาพื้นที่พลานยาวพื้นที่พลานหิน8ก้อนซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับมีการโจมตีไทยเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่รวมไปถึงมีการใช้โดรนทิ้งระเบิดโดรนติดหัวรบต่อกำลังฝ่ายไทยเราแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เราก็ยังปลอดภัยทั้งหมดกับภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวและพลานหิน8ก้อนถือว่าเขมรอยากจะได้จุดนี้มากๆนะครับอย่างน้อยผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยเอาเป็นแค่จุดเดียวก็ประกาศชัยชนะได้แล้วอีกจุดหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันครับก็คือจังหวัดสุรินทร์เองในพื้นที่ของปราสาทตาควายกับเนิน350นะครับรายงานล่าสุดออกมานั้นกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือฝ่ายกัมพูชาครับโจมตีไทยเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่และจรวด M21 เป็นห่วงๆซึ่งก็ยังรวมถึงมีการใช้โดรนตรวจการและก็โดรนติดหัวรบเนี่ยเป็นจำนวนมากรวมไปถึงเราตรวจพบรถบรรทุกวิ่งเข้ามาในพื้นที่นะครับคาดว่าเป็นการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชาเองซึ่งฝ่ายเราก็ปฏิบัติตามแผนเชิงรุกที่จะยึดครองภูมิประเทศสำคัญโดยก็มีการวิเคราะห์มาจากกองทัพภาคที่2นะครับบอกว่าจากการปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเองยังคงจับตามองพื้นที่นี้เป็นที่มั่นสำคัญและก็เตรียมตอบโต้ฝ่ายไทยเราซึ่งปัจจุบันครับไทยเราก็ยังไม่สามารถนำร่างของกำลังพลวีรบุรุษของเราที่เสียชีวิตในจุดนั้นลงมาจากเนิน350ได้คือเราเนี่ยก็ตรวจพบแล้วทั้งสองร่างนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถนำลงมาเนื่องจากมันอยู่ใกล้กับเขมรเดินลงมาไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องปีนเขาขึ้นไปมันก็เลยเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะฝ่ายเขมรเองนะครับต่อต้านอย่างหนาแน่นด้วยปืนเล็กปืนยาวและลูกระเบิดขว้างเนี่ยก็ขว้างมาเหมือนกันรวมไปถึงวางกับระเบิดในพื้นที่มันก็เลยยากต่อการที่จะมุดเข้าไปอันนี้เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายกับเนิน350นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่หนักหน่วงไม่แพ้กันก็เป็นพื้นที่ตาเมือนใกล้กับตาควายครับไม่ใช่ตาเมือนทมนะแต่ว่าเป็นตาเมือนซึ่งจุดนี้ครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มีการโจมตีด้วยอาวุธปืนเล็กบวกกับเครื่องยิงลูกระเบิดครับเบาบางในพื้นที่แล้วก็มีการใช้โดรนไร้คนขับบินตรวจการในพื้นที่ในช่วงเวลา 18 ถึง 2 ทุ่มแต่ว่าฝ่ายเราครับวางกำลังตั้งรับและก็ใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงข่มที่ตั้งอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ตรงข้ามกับปราสาทตาเมือนอันนี้เราก็ประจันหน้ากันเลยครับกับจุดนี้มันก็อยู่ใกล้กับปราสาทตาควายนะครับแต่ว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเช่นเดียวกันที่เราจะปล่อยให้เขมรขึ้นมาไม่ได้รวมไปถึงช่องกลางต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะมีการประจันหน้ากันอยู่นะครับเพราะว่าช่องกลางมันใกล้กับปราสาทตาควายเหมือนกันแล้วมันเป็นเส้นทางยุทธวิธีเลยถ้าเกิดใครยึดตรงนั้นได้เนี่ยสามารถเอารถขนกำลังเติมกำลังบำรุงได้ทันทีเป็นรายงานอย่างเป็นทางการของพื้นที่กองทัพภาคที่2เองนะครับบวกกับอัปเดตออกมาอีกเรื่องนึงก็คือทางกองทัพภาคที่2ครับได้นำคณะผู้สื่อข่าวต่างประเทศครับจากสำนักข่าวนิเคอิประเทศญี่ปุ่นสำนักข่าว TV2 ของประเทศนอร์เวย์ครับและก็สำนักข่าวอัลจาซีราลงไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดศรีสะเกษและเข้าพื้นที่ตามแนวชายแดนครับเพื่อสังเกตการรวมถึงเผยแพร่ข่าวกับผลกระทบความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชนไทยเราและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่จากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้ทั้งอาวุธปืนใหญ่จรวด BM21 ครับยิงเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่เลือกเป้าหมายเลยและก็ไม่เฉพาะเจาะจงที่ตั้งทางทหารด้วยนะครับส่งผลให้ปืนใหญ่ลูกระเบิดต่างๆเนี่ยตกเข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของฝ่ายไทยโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรครับที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักและจำนวนมากเป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของกองทัพภาคที่2เองก็น่าจะสอดคล้องกับหลายเรื่องราวนะครับเพราะมีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่ากระแสข่าวครับลือสะพัดกันเลยว่าตอนนี้เขมรสูญเสียหนักจนต้องเปิดแผนเร่งเกณฑ์ทหารจำนวน 2,964 นายอุดช่องว่างของกำลังพลโอ้โหเกือบ 3,000 คนนี่มันเยอะมากนะครับซึ่งก็เป็นสื่อของเขมรเองครับที่มีรายงานออกมาว่ากองทัพกัมพูชานั้นสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากครับที่ปะทะกับไทยเราซึ่งก็เลยมีเนื้อหาคำสั่งจากฝ่ายกัมพูชาเนี่ยสะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลในลักษณะเร่งด่วนโดยก็มีการประเมินออกมาครับว่าเตรียมแผนเกณฑ์ทหารระดมกำลังเพิ่มเติมจำนวน 1,964 นาย เพื่อเข้ามาทดแทนกำลังพลที่สูญเสียไป พร้อมกับกำชับให้หน่วยงานด้านความมั่นคงครับและก็หน่วยทหารในพื้นที่เนี่ยเร่งดำเนินการตามกรอบคำสั่งอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาขีดความสามารถของกองทัพ และก็เสถียรภาพภายในประเทศ เติมมาจะทันหรือเปล่าจะได้ฝึกหรือเปล่าครับเขมรคือถ้าเกิดไม่ได้ฝึกเลยแล้วเอามาเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีอีกแล้วนะครับสำหรับการเติมกำลังแล้วอายุที่เขมรเติมมาเนี่ยก็ต่ำสุดน่าจะมี 16 นะ 16 17 18 อยู่จุดนี้เลยเยอะมาก เอาละเดี๋ยวเรามาตามอีกหนึ่งรายงานจากกองทัพบกนะครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนครับว่าเราเนี่ยได้เสียโดรนเป็นที่เรียบร้อย กับภาพที่ออกมาว่าเขมรนั้นสอยโดรนไทยเราร่วง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโดรนออกแบบมาให้รับความเสี่ยงแทนกำลังพล ก็ไม่แปลกใจที่จะโดนเขมรนั้นสอยร่วงมา ซึ่งมันมีอาวุธอยู่ชนิดหนึ่งที่เขมรสอยโดรนเราร่วงได้นะครับก็คือ QW3 ครับจรวดต่อสู้อากาศยานนำวิถีด้วยความร้อนแบบประทับบ่า ซึ่งเป็นคนเนี่ยแบกยิงได้ โดยเขมรมีการอ้างออกมาครับว่าได้ยิงอากาศยานไร้คนขับของเราเนี่ยอย่าง DP20 ตกเมื่อค่ำวันที่ 18 ธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้ก็เป็น QW3 นะครับที่เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดรุ่นที่ 3 นะผลิตในประเทศจีนครับมีความสามารถก็คือนำระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบกึ่ง active ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยีขีปนาวุธต่อต้านการบินต่ำและอากาศยานที่ใช้ความเร็วไม่มาก โดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์เนี่ยถ้าเกิดได้อาวุธชนิดนี้ไปครับยิ่งแม่นยำขึ้นน้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ 22-23 กิโลเลยทำให้ทหารหนึ่งคนเนี่ยสามารถแบกขึ้นบ่าได้สบาย ตอนนี้เราก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเราได้เสียโดรนแต่ว่ารองโฆษกกองทัพบกเนี่ยเหมือนข่มเขมรเลยนะครับบอกว่าโดรนทัพบกยังมีเยอะแม้ว่าจะเสียไป1ลำเนี่ยแต่กองทัพไทยก็ยังพร้อมเหมือนเดิมเสียไปแล้วหาใหม่ได้ครับถ้าเกิดเทียบกับเขมรที่สูญเสียมากกว่าเราทั้งคลังกระสุนคลังอาวุธเนี่ยของเรามันแค่ฝุ่นจริงๆกับโดรนมีแค่1ลำโดยสิ่งที่เขมรสะอื้นที่สุดก็น่าจะเป็นช่องอานม้าแหละครับเพราะว่าสิ้นสภาพเป็นที่เรียบร้อยจากที่มีบ้านเรือนประชาชนจากที่มีตลาดเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับคือมันโล่งไปหมดมีแต่ป่ากับดินแค่นั้นผมขอเสนอให้ทางหน่วยที่เกี่ยวข้องครับได้มีการจัดตั้งอนุสาวรีย์ช่องอานม้ากันเลยเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยน่ายกย่องมากๆกับวีรบุรุษไทยเราที่สละชีพสละชีวิตในพื้นที่นั้นเอาละครับมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ออกมาสั่งเฝ้าระวังแท่นขุดเจาะน้ำมันหลังจากพบโดรนปริศนาครับบินตรวจการบริเวณรอบพื้นที่ในอ่าวไทยของฝั่งไทยเราครับคาดการก็คือเป็นเขมรอย่างแน่นอนซึ่งเราก็ต้องระวังในจุดนี้เหมือนกันต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นทางการทูตนะที่จีนเองครับเริ่มที่จะมาเป็นตัวกลางกับการสงบศึกไทยเขมรนะโดยเฉพาะหวังอี้นะครับมีการโทรคุยกับกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราแล้วก็บอกว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแสดงความเต็มใจที่จะลดความตึงเครียดและหยุดยิงซึ่งหลังจากที่จีนออกหน้ามาแบบนี้นะครับไม่นานทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับก็ไม่น้อยหน้าได้ส่งมาโครรูบิโอรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศโทรสายตรงถึงทูตไทยเราครับและก็หนุนไทยกับกัมพูชาเนี่ยเจรจาสันติภาพกันแต่เขมรก็ยังไม่ยอมนะครับเขมรก็ยังมีการ ปล่อยข่าวเท็จต่างๆ นานาโดยเฉพาะในวันนี้นะครับบอกว่าทัพไทยของเราเนี่ยบอมพื้นที่พลเรือน แล้วก็บอกว่าไทยของเราใช้ควันพิษ และที่มันตลกร้ายที่สุดนะครับบอกว่าไทยเราใช้ยามึนฉีดน้องหมา ให้ไล่ฟัดทหารเขมรครับในปราสาทพระวิหาร อันนี้แหละมันโอ้โหหมดศักดิ์ศรีความเป็นทหารไทยเราเลยครับถ้าเกิดเขมรมาใส่ร้ายแบบนี้กูเรื่องกูข่าวแบบไม่น่าให้อภัยจริง ๆ อีกข้อหนึ่งที่เขมรใส่ร้ายนะครับก็คือดึงเรื่องโบราณสถานเนี่ยมาเป็นประเด็นเพื่อที่จะกลบข่าวไทยเราบอมสแกมเมอร์บอกว่าสิ่งที่เราบอมเนี่ยมันคือสแกมเมอร์หมายความว่าตอนนี้ใกล้จะสิ้นสภาพแล้วครับฟ้องนานาชาติหาตัวกลางในการเจรจา เพื่อที่จะลงอย่างสวยงามไม่กล้าที่จะมาขอบอกว่าไทยเราหยุดยิงเถอะ ตอนนี้เขมรก็รู้สึกว่าจะเพลี่ยงพล้ำพอสมควรนะ ซึ่งหนึ่งกับฮุนเซนเนี่ยนำมวลชนมาแบบนับหมื่นนะครับมาเดินประท้วงรวมตัวกันในกรุงพนมเปญเรียกร้องสันติภาพบอกว่าไทยเราเนี่ยให้หยุดยิง โดยแกนนำก็คือฮุนมานีครับน้องชายคนเล็กของฮุนมาเน็ตลูกของฮุนเซนนั่นเอง แล้วสื่อกัมพูชาก็ยิ่งตีแตกขยายไปกันใหญ่นะครับบอกว่ามีคนมาประท้วงมากถึง 300,000 คนเนี่ยอันนี้นี่ไม่จริงแน่นอนนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่กี่หมื่นที่ฮุนเซนเกณฑ์เข้ามาได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวการอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับหลังจากนี้คงต้องติดตามกันต่อในส่วนของกองทัพภาคที่1นะครับจะมีรายงานในช่วงเย็นนะที่จะมีการสรุปสถานการณ์ออกมา ส่วนกองทัพภาคที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายในการรายงานนะครับก็ยังคงติดตามกันเนิน350เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วที่เราจะเข้าตีได้ คงต้องรอติดตามกันต่อเนื่องนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์การรบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกาในแต่ละพื้นที่เพื่อกรุณาทราบดังนี้ พื้นที่โดนตวนซำแต่สัตโสม พนมประสิทธิโส ช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เป็นห่วงๆ ฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็ก และใช้ปืนใหญ่ยิงต่อต้านปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชา และใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดบริเวณยอดเขาเปียะสแบก เนื่องจากคาดว่าเป็นที่ตั้งโรงเก็บจรวดไหลลำกล้อง BM-21 ของฝ่ายกัมพูชา พื้นที่ผามอยแดง ห้วยตามาเลีย ฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาว เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนใหญ่ โดรนทิ้งระเบิด และโดรนพลีชีพ FPV โจมตีฝ่ายเรา โดยฝ่ายเราได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ ยิงทำลายเป้าหมาย และปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ภูมะเขือ ช่องโดนอาว พรานยาว พรานหินแปดก้อน ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด และปืนใหญ่ มีการใช้โดรนทิ้งระเบิด โดรนพลีชีพ FPV ต่อกำลังพลฝ่ายเรา กำลังพลฝ่ายเราปลอดภัย พื้นที่ตาควาย บริเวณเนิน 350 ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด ปืนใหญ่และจรวด BM-21 เป็นห่วงๆ มีการใช้โดรนตรวจการและโดรน FPV เป็นจำนวนมาก ตรวจพบรถบรรทุกวิ่งเข้ามาในพื้นที่ คาดว่าเป็นการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายเราปฏิบัติตามแผนเชิงรุก ยึดครองภูมิประเทศสำคัญ จากการปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาแสดงให้เห็นว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงจับตามองพื้นที่นี้ และเตรียมตอบโต้ฝ่ายเรา ปัจจุบันฝ่ายเรายังไม่สามารถนำร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตจำนวน 2 นายลงมาจากเนิน 350 ได้ เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาต่อต้านอย่างหนาแน่นด้วยปืนเล็กยาว ลูกระเบิดขว้าง และวางกับระเบิดในพื้นที่ พื้นที่ตาเมือน ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยอาวุธปืนเล็ก และเครื่องยิงลูกระเบิดเบาบางในพื้นที่ มีการใช้อากาศยานไร้คนขับ UAV บินตรวจการในพื้นที่ในห้วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ฝ่ายเราวางกำลังตั้งรับและใช้ปืนใหญ่ ยิงข่มที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ตรงข้ามปราสาทตาเมือน เรื่องสำคัญอื่นๆ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้นำคณะผู้สื่อข่าวต่างประเทศ จากสำนักข่าวนิเคอิประเทศญี่ปุ่น สำนักข่าวทีวีทูประเทศนอร์เวย์ และสำนักข่าวอัลจาซีรา ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดศรีสะเกษ และเข้าพื้นที่แนวชายแดน เพื่อสังเกตการณ์และเผยแพร่ข่าวผลกระทบความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สิน รวมถึงผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดน จากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวด BM-21 ยิงเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย โดยไม่เลือกเป้าหมายเฉพาะเจาะจงที่เป็นที่ตั้งทางทหาร ส่งผลให้กระสุนปืนใหญ่และลูกจรวด BM-21 ตกเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทย ประชาชนชาวไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของฝ่ายไทยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก สวัสดีครับ